นี่แม่น้อยมาวัดป่านะคะ ตอนนี้มาวัดป่า ตอนนี้ยังอยู่ในวัดป่าอยู่เด้อ ยังไม่ได้กลับค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับนะคะ นี่วัดป่าค่ะ วัดป่า วัดป่านะจ๊ะ นี่ เสียงพระจุด เพิ่นอยู่ไส อันนี้วัดป่า วัดป่า ไม่เอานะลูก หลวงพ่ออยู่ไส หลวงพ่ออยู่พุ้นอาจารย์
เอาเพิ่นอยู่อันศาลาใหญ่ข้างหน้าติ โอ้ เขาจะไปพุ่นบ่ ครับผม ไปพุ่นก็ได้ไป เออ ไป ไปหน่อย ไปอยู่ศาลาใหญ่ ศาลาอันใหม่น่ะเนาะ
ถอยรถไปหื้อเดิน
โอ้ เอารถไปก็ได้
เตี้ย โอ้ เพิ่นบ่ได้อยู่นี่
โอ้ หนักค่ะ ข้างในมันเหี่ยลง
ถ้าเฮาบ่ได้มาโดนโดดเด้เนาะ ตั้งแต่
หลายปี หลายปี
สมัยครูอึ่งมาบวชชีพุ้น
หลายปี
ครูมา มา นี่ วัดป่า
มาไปก็ลูก วัดนี้มันบ่ธรรมดาเด้ อีสานเยอะเด้อ
ดุละ
เยอะ โอ้ย ว่าจะไปกราบหลวงพ่ออันอยู่ศาลา เพราะว่าปู่เอ้ย ลูกขอโทษขออภัย ลืมเนาะ
นี่มาวัดป่าจ้ะ
ปู่พุทธเมตตาปัญญาพุทธคุณ
อันนี้ในวัด ในวัด บริเวณวัด วัดป่า
หน่อยนี่อบต. ซอย
แต่ก่อนบ่เป็นสิเนาะ
พี่ไปนู่น เราก็จะได้ขึ้นไปทางนี้
นี่แต่ก่อนเรามาอันเพาะกฐิน
บ่แม่น บ่แม่น ตรงไปอีก
เฮามาเพาะกฐินอยู่นี่เนาะอาจารย์
ใช่ เออ ใช่ ใช่ จ้า
ลุกบ่เนี่ย ลุกบ่
บ่
ตกบ่
บ่
แน่ใจ
เอาศาลานี่ยังคือเก่าอยู่ตัวนี้ เออ ยังคือเก่าอยู่เนาะ ตอนเฮามาทอดกฐินแหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค โอ้ย ยังคือเก่าอยู่ตัวนี้ อยู่นี่ละมั้ง ตอนเฮามากะ มันยังเหมือนเดิมอยู่ ตัดหญ้าบ่
ใส่หลวงพ่ออยู่ไส หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เอาหลวงพ่อเพิ่นไปทางในบางหนึ่งหั่นเบิดจ้ะ
เอา
อ้าว เบิดหนึ่งว่าอยู่พี้ เบิดหนึ่ง
จังว่าเพิ่นได้อันนั้นมานี่แล้วบางหนึ่งเพิ่นตัดอันมันเพิ่นทำความ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วว่าซั่น
บันไดวังหนึ่ง
เอ้า บ่โดนได้อเนาะ ได้สิ หลวงพ่อ
เอ้า ให้พี่แน่นแล้วไปพุ่น แล้วก็ว่าอยู่พี้
ที่เราก็สิยกเขาเล่านะ
ขี่รถมาตะกี้นี่เพิ่นบอกว่าหลวงพ่ออยู่ศาลาพี้
โอ้ย จังซี่เพิ่น
เพิ่นสิบุญกฐินมื้อใด เพิ่นสิบุญกฐินมื้อใด
วันที่ 7 โฮม วันที่ 7 โฮม วันที่ 8 เป็นมื้อทอด
เดือนหน้าติ
เออ มื้อสุดท้าย มื้อสุดท้ายของกฐิน วันเพ็ญเดือน 12 นั่นน่ะ
เดือนหน้านะ
วันเพ็ญเดือน 12
อ้าว หลวงพ่อนี่ไปไสแล้วผู้เดียวนี่
แต่งหญ้าบ่พ่อ
แต่งขาช้าง แต่งขาช้าง
แต่งขาช้างเนาะ โอ้ย ได้บุญ ได้บุญพ่อเอ้ย ตอนนี้ฉันจังหันอยู่พี้แม่นบ่
ในวัน ใน 3 เดือนเนี่ย ฉันพี้ ต่อไปก็ไปฉันพุ้น
อ๋อ
เพิ่นฉันข้าวนี่ มื้ออื่นนี่ก็ 2 โมง 2 โมง
โอ้ย หลวงพ่อเนาะ จะมันขาดกันเนาะ
แป๊บเดียวหนึ่ง
เอาแล้ววางมาพี้เด้อล่ะนะ
ถามเณรบอกว่าหลวงพ่อเดินมาพี้ เออ แต่ไม่ได้เห็นเพิ่นเลย
หาในป่าดู หาในป่าดู
บ่อนเพิ่นอยู่เลาะนี่บ่
ให้หาหลวงพ่อเนี่ย
หลวงพ่อเอ้ย อยู่ที่ไหน โอ้ ดอก
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงปู่ไปอยู่ที่ไหน
หลวงพ่อ
โอ้เขาลงอบบ่ โอ้ยบ่แน่เด้ล่ะคันสัน
โอ้ยจังได๋ล่ะคะนี่
ก็บ่เจอท่านแล้วเพิ่นเข้าแล้วเฮาจะ เออเพิ่นอยู่ในโรงอบแล้วเฮาก็เข้าบ่ได้แล้วเนาะ
เพิ่นไปโดนแล้วไป
ก็บ่ทันโดนได้เฮ็ดนะ
ประมาณ10 นาทีแล้ว
ประมาณสัก30นี่ล่ะ
เข้าแล้วเรียบร้อย
อันจักมือเจ้าบ่นี่
ไปเอาละฮะนี่ มื้อหลังค่อยมาหาเพิ่นไหม
มื้อหลังก็บ่ได้มีเวลามาแล้ว
ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสมาได้อีก โอ้ สวยงามตัดสร้าง
เอออันนี้สวยดีจังเลยทำ
อืม
โอ้ยหลบจังไดเนาะ
จังใดจังใดโอ้ ทำสะอาดทำสะอาด
พี่เล่ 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 ไปมองเก้า ไปอีกไปไป ไป
เราจะเข้าติ
บ่รู้ล่ะหนูว่าก็ต้องไปนี่บ่เห็นเพิ่นได้เสียจังใด
มันได้มาแล้วก็ไป โอ้จะไปก่อนเนาะ
นั่งมาสวรรค์เป็นที่ละ เราก็ต้องสู้เนาะ
เราเป็นสวรรค์ ไม่ได้วัดสวย วัดอันหลวงปู่
ปีนั้นเฮาก็มาเด้เนาะทอดกฐินเนาะ
เราบ่มีทุนบัดนี้
กระทุนโอ้กระทุนกระถินเพิ่นนี่ ถ้าเดือนหน้าก็ ว่างนะว่างอยู่ แต่มา ท่านบุญทำมาเฮ็ดโรงทานเนาะ
ลงทานเอามาเฮ็ดลงทานก่อน สุเทื่อมันมาเฮ็ดลงทานตะกอน เอาเฮ็ดลงทานเขาขาหมู ใส่กล่อง ไปบ่
วะ เย็นจะจังว่าก็จังอ๋ออันนี้ อ๋อโบกใส่เฮาเหรออันนี้ เพิ่นมาแล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะ หลวงพ่อนี่มันห้องกันอยู่เนาะ เขานี่เราไปมันไปถอยออกนี่ นั่งหากันอยู่ว่าซั่นเนาะ
บ่อันบึดเดียวเล่าได้30 นาทีไป
เออเสียดายเนาะ
บึดแมวตัวนี้
เอาเพิ่นกลับมาพี่บ่ เอาจอดนี่ล่ะอาจารย์บ่ต้องขึ้นดอก ย่างไปเอาก็ได้ดอก
มันได้กินแล้วแหละ
ในศาลาเป็นสี่มาทางปี โอ้ยหัวเนี่ยคนนี้คนน้ำบกนั่นดี เอ้ยนั่นดี
เฮ้ย คนนึงกับคุณบ้านคุณบ้านอยู่
แสดงว่าเน้นเพิ่นไปบอก
ไป เขาตั้งใดเลย
เดี๋ยวเพิ่นอยู่หั่น เฮาเข้าทางนั้นไป เพิ่นเอิ้นอยู่พุ่น
ว่ามันปูอันล่องหน
อยู่ดีสำบาย สุขภาพไขมันหลาย ปกติ
เด้อ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ